ข้าวผัดปู
กุ้งตัวโตๆพง
นี่กุ้ง
กุ้งตัวใหญ่ ๆ มากเลย
กุ้งกุ้งเนี่ยครับ
เราจะเอาน้ำน้ำหัวกุ้งใส่ไปด้วยเอาน้ำมัน
เมนูนี้มีทุกวันนะครับ
ทีนี้ไม่ คัตสึครับ
นี่ อะไรนะ
ตรงคัตสึ
ตรงคัตสึ
เออ
พ่อค้าหน้าหวานพงลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาอยู่ที่ร้านเจ๊พรข้าวผัดปูนะครับ ครับวันนี้เราก็อยู่ที่ร้านเจ๊พรข้าวผัดปูนะครับ เรามาดูว่าวันนี้มี อะไรกันบ้างนะครับมี
ผัดซีอิ๊ว
มีผัดอะไรกันบ้างนะครับ คือผัดทุกอย่างครับ สั่งได้ตามใจครับ
ผัดซีอิ๊วข้าวไก่แซ่บข้าวแกงกะหรี่
วันนี้ครับ ครับ อันนี้พี่พรนะครับนี่พี่พรเรา
เลยค่ะ
อืม วันนี้มีอะไรบ้างครับพี่พรครับ
สั่งได้นะคะ
วันนี้มีแนะนำหน่อยครับ
มีวันนี้เมนูข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นครับ
เมนู ไหนครับ อ๋อนี่
ครับ
อันนี้มีข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับ
จ้าแกงกะหรี่ญี่ปุ่น
นี่ ครับ
แล้วก็ ข้าวยำไก่แซ่บข้าวไก่แซ่บ
ข้าวยำไก่แซ่บนะครับ
จ้าแล้วก็มีวันนี้มีเมนูอีกเมนูหนึ่งเพิ่มมาผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ครับ
ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่นะครับ
ครับ แล้วก็ ข้าวไข่ข้นครับ
ข้าวไข่ข้นนะครับ
ครับข้าวไข่ข้นเออได้เห็น
อ๋อ นี่ข้าวไข่ข้น โอเค
ก็ข้าวผัดปู
นี่ข้าวผัดปูต้นตำรับ
แล้วก็ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งนะครับโอ้กุ้งสามตัวเลยครับ
ครับ ครับกุ้งตัวใหญ่ๆครับ
ตัวใหญ่ครับ นี่
ครับอร่อยนะคะมาอุดหนุนได้นะคะ
อร่อยครับอร่อยครับ อุดหนุนได้นะครับ อันนี้สั่ง
ได้เลยค่ะร้อนๆค่ะทุกๆกล่องเลย
ร้อนๆครับ เดินเข้ามาเลยครับ
ทุกๆวันเลยค่ะ
ทุกๆวันครับ เราเอ่อสั่งสั่งทำเป็นแบบเป็นชุดได้ไหมครับ
มีผักด้วย
เป็นชุดแบบเผื่อออก เป็นออเดอร์แบบพวกเอ่อมาสั่งไปออกงานอะไรอย่างเงี้ยทำได้ไหมครับ
ได้ ได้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 
ได้นะครับ
ครับ
ก็คือเป็นกล่องอย่างนี้ให้เลยนะครับ เนี่ย
ครับสั่งได้เลย
สั่งได้เลย
มีขายทุกวันนะคะ
อันนี้ ขายทุกวันนะครับพี่พร
เพราะตลาดมีทุกวัน
ตลาดเปิดทุกวันครับ ขายทุกวันครับ อันนี้จะเป็นไก่
ค่ะไก่ตรงกัตสึครับอร่อยครับ
นี่ อันนี้ทอดใหม่ๆเลยนะครับ
อันนี้ทำเป็นไก่แซ่บครับ
อันนี้ไก่แซ่บนะครับ นี่
มีเครื่องเคียง
นี่เครื่องเคียง
แล้วก็นี่แกง
หรอนั่นในแกง
อุ่นร้อนๆครับเห็นไหม
นี่
เห็นไหม อ่า
นี่ อันนี้แกงใช่ไหมครับ
ร้อนๆเลยครับตรงคัตสึครับ
อะไรนะ
ตรงคัตสึ
ตรงคัตสึ
เอ่อแกงญี่ปุ่น
แกงญี่ปุ่นนะครับ นี่
ใช่มีเนื้อไก่ให้ด้วยในเนี้ยมีเนื้อไก่ตุ๋นให้ด้วย
เนี่ยมีเนื้อไก่ด้วยครับ นี่
เห็นไหม
เห็นเห็นครับ นี่ ก็มีคือเมนูนี้ไม่ซ้ำกันสักวัน
ไม่ เมนูนี้มีทุกวันครับ
อ๋อ เมนูนี้มีทุกวันนะครับ
ทีนี้มี
มี
ทุกวัน
มีทุกวันนะครับ
ครับ
นี่
ไม่เหมือน ไม่เหมือนร้านอื่นนะ
ไม่
ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนร้านอื่น ไม่เหมือนใครเออ
ใช่ครับ ไม่เหมือนใครไม่เหมือนร้านอื่นเลยครับมีร้านเดียว
มีร้านเดียวในตลาด
พี่เขาบอกว่ามีร้านเดียวในตลาดนะครับใช่ครับ
จ้า ขายทุกวัน
ขายทุกวันนะครับ เมนูใหม่คือผัดซีอิ๊วใช่ไหมครับ
ครับผัดซีอิ๊วข้าวไข่ข้น
นี่
จะขายดีมาก
ผัดซีอิ๊วกับข้าวคนนี้ อันนี้จะขายดีมากครับนี่
ครับแล้วข้าวผัดปู
แล้วก็ข้าวผัดปูต้นตำรับครับ ข้าวผัดปู
กุ้งตัวโตๆพง
นี่กุ้ง
กุ้งตัวใหญ่ๆมากเลย
กุ้งกุ้งเนี่ยครับ
เราจะเอาน้ำน้ำหัวกุ้งใส่ไปด้วยเอามันกุ้งอ่ะ
เออ ใช่ใช่พี่พี่ก็บอกว่าจะเอาน้ำมันกุ้งใส่ไปด้วยนะครับ
มันกุ้งใส่ไป เออจะอร่อย
อร่อยครับ ครับมาได้เลยครับนี่เมนูเรา สั่งได้เลยครับ ก็
สั่งของอ่า
นี่ครับ ขายตลาด นะตลาดเดินเข้ามาได้เลยครับ สั่งสั่งของอะไรได้บ้างครับ
สั่งของโรบินฮูดอ่ะ
อ๋อนี่ไงครับ
ส่วนมากจะมีของโรบินฮูด
เอ่อจะมีของโรบินฮูดนะครับ
โรบินฮูดอย่างเดียว
สั่งได้เลยครับอย่างเดียวนะครับโรบินฮูดครับอย่างเดียวครับ ฝากร้านเจ๊พรข้าวผัดปูด้วยนะครับตลาดนัดครบวงจรครับรังสิตนครนายกห้าสิบหกนะครับ พี่เขาน่ารักนะครับนี่ ทำให้ขึ้นร้อนๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ